สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne อีกเช่นเคย วันนี้จะมารีวิว วี ซี ดี หรือวิดีโอ ซี ดี คาราโอเกะ Klear อัลบั้ม Stay Alive เป็นอัลบั้มชุดแรกของวง Klear ครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับในปกนะครับ หน้าปกเป็นรูปผู้หญิง หญิงกอดเข่าในบนต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นปกดำนะครับ วี ซี ดี เป็นปกดำนะครับ ส่วน ซี ดี จะเป็นปกสีขาวนะครับ อันนี้ปกดำนะครับ มุมซ้ายมุมซ้ายมีคำว่าตัว G คาราโอเกะนะครับ มุมขวามีคำว่าคาราโอเกะ รูปไม้หัวไม้สลักตัว K นะเช่นเคยนะครับ มีคำว่า Klear Stay Alive ไทยอังกฤษคือชื่ออัลบั้มนะครับ มีโลโก้โฮมคาราโอเกะบ้านสีเขียวคาราโอเกะ for Commercial ตึกสามสีครับ จีนี่เรคคอร์ดเจมแกมมี่ร้อยห้าบาท เอ็น จี เอ ครับ สันปกเปิดก็คือเดือนปีรหัสแผ่น วี ซี ดี เดือนปีจำหน่าย แล้วก็ Klear Stay Alive ชื่ออัลบั้มวิดีโอซีดีคาราโอเกะนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ สลับเฉยๆนะครับ ปกหลังจะมีรูปสมาชิกสี่คนของวง Klear นะครับ มีแค่นักร้องนำพี่พี่นัทมือกีมือกีตาร์พี่คีมือเบสพี่นัทมือมือกลองนะครับ Klear Stay Alive ไทยอังกฤษเช่นเคย และมีรายชื่อเพลงทั้งหมด สิบเอ็ด เพลง แต่มีมี bonus track สิบสอง แบกนี่สองเพลงไม่อยากหายใจเวอร์ชันเปียโนนะครับ
พี่การมันก็ไม่รู้มันบอกมัน ไม่เคยตั้ง
The official website ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เมมเบอร์ ดอท คอม
ก็แกบอกมาไม่
แล้วก็ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ลองดูที่ตั้งหลัก
คาราโอเกะ ดอทคอมสนุกทั้งร้องสนุกทั้งเต้นชวนแรงในในโลกออนไลน์นะครับ
พี่การบอกว่าถ้าถ้า
สงวนลิขสิทธิ์กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รหัสแผ่น วี ซี ดี ความยาวในการเล่น สี่สิบแปด นาที ห้าสิบสาม วินาที
ก็เลยคิดไม่ถูก
เจ้าของลิขสิทธิ์จัดจำหน่ายโดย จี เอ็ม แกรมมี่ และที่บริษัทแล้วก็ผู้ผลิตด้วยนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี วัน Cavity Power Compact Digital Video สามารถเล่นอะไรได้บ้าง
ไม่รู้ที่ตั้งหลัก
เว็บไซต์ จี เอ็ม Grammy และ จี เอ็ม เมมเบอร์ ดอท คอม วี ซี ดี เพลงไทย ผลิต ยี่สิบห้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันจำหน่าย สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิธีใช้ทุกฟังจำนวนสองเพลง แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นใบอนุญาตนะครับ Klear Stay Alive อัลบั้ม เอ้ย Klear อัลบั้ม Stay Alive บริษัท จี เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพหมึกสีน้ำเงิน กรุงเทพสีน้ำเงินนะครับ กทจุดศูนย์ศูนย์สองสองเก้าทับห้าหนึ่ง ลายมือผู้รับรองสำเนานะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้เป็นสกินพื้นหลังสีเขียวเป็นมีลายแบบนี้นะครับ มีคำว่า วี ดี ซี จริงๆต้องเป็น วี ซี แต่เขียนผิดนะครับ
มีติด Wi-Fi
โลโก้ เอ็น จี เอ Symbol Excellent เลขใบอนุญาต เลขรหัสแผ่น วี ซี ดี K Stay Light ไทยอังกฤษชื่ออัลบั้ม คำเตือนภาษาอังกฤษที่นี่แล้วก็แล้วก็ Compact Disc นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ เป็นสีขาวนะครับ แผ่นก็มีรอยนิดหน่อยบางปกตินะครับ ขออนุญาตแกะก่อน อ่า อันนี้คือรายชื่อสมาชิก ชื่อจริงและตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ มีประมาณนี้นะครับ
ก็ก็สองท่านเรื่องเรื่องสองร้อยห้าสิบ
ตรงนี้เช่นเคยนะครับ องค์คาราโอเกะหมายถึงอะไร คาราโอเกะ for commercial หมายถึงอะไร ท่านสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปแพร่เสียงแพร่ภาพได้เหมือนเดิม หมวดกำหนดโทษตามกฎหมาย แล้วก็มีโลโก้ วี ซี คาราโอเกะด้วยนะครับ
แล้วทีมงานทำยังไงก็ข้อมูล ดูรายชื่อรุ่นที่สองร้อยห้าสิบ
นี่เป็นรายชื่อเพลงอีกเช่นเคยนะครับ เนื้อร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครดิตผู้ที่เกี่ยวข้องทำอัลบั้มนี้มีใครบ้างนะครับ แล้วก็มีลิงโทน full song เพลงเองรอสาย แล้วก็มีวิธีการดาวน์โหลด มีแค่สามเพลง มีประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วการรีวิว วี ซี ดี แผ่นชุดนี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ต่อๆไป ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ